ตอนนี้นะคะเรามาติดตามในเรื่องของปัญหายาเสพติดกันมั่งค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งให้กองทัพภาคที่สี่เนี่ยเดินหน้านะคะภายในหกเดือนเนี่ยต้องแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ป้องกันชายแดนนะคะการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดในทุกรูปแบบเลยรายละเอียดผันพรือไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ประชาชนทั่วประเทศมีความกังวลต่อกระบวนการแก้ไข รัฐบาลจึงให้ความสำคัญและกำหนดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนลำดับที่ แปด ที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร เริ่มตั้งแต่การตัดต้นตอการผลิตและจำหน่าย ด้วยการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน สกัดกั้น ควบคุมการลักลอบการนำเข้า และตัดเส้นทางการลำเลียงยาเสพติด การปราบปรามยึดทรัพย์ผู้ค้าอย่างเด็ดขาด ค้นหาผู้เสพในชุมชน เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา ให้ได้รับการฝึกอาชีพ การศึกษา และการฟื้นฟูสภาพทางสังคม รวมทั้งมีระบบการติดตามดูแลช่วยเหลือ เพื่อไม่ให้กลับไปสู่วงจรยาเสพติดอีก เพื่อคืนคนคุณภาพกลับสู่สังคม ล่าสุดพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เดินทางตรวจเยี่ยม การดำเนินการป้องกันชายแดนและสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ตามนโยบายรัฐบาล โครงการทวัฒบุรีโมเดล ในพื้นที่ความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สี่ รัฐบาลภายใต้การบริหารของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้กองทัพปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ รักษาอธิปไตยในพื้นที่ภาคใต้ ให้มีประสิทธิภาพ ด้วยความทุ่มเท เข้มแข็ง เสียสละ มีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งกำหนดให้กองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน หก เดือน คือเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ประกาศนโยบาย Kick Off ในการที่เรียกว่าซีลสองชั้น Seal Stop Safe นะครับเพื่อ ใช้กำลังทหารในการป้องกันตามแนวชายแดนชั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ในอำเภอตามแนวชายแดนเช่นกันนะครับที่ถัดมาเป็นชั้นที่สองเพื่อป้องกันการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาภายในประเทศนะครับทั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เน้นย้ำในในเรื่องที่ขอให้ทุกหน่วยเข้มงวดนะครับขอหวังผลภายในเวลาหกเดือนเนี่ยนะครับภายในเวลาหกเดือนนี้จะต้องเห็นผลชัดเจนเพราะว่าภัยยาเสพติดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยได้เข้ามาคุกคามพี่น้องประชาชนชาวไทยในชั้นในเป็นจำนวนมาก
ด้วยศักยภาพของกองทัพ เชื่อว่าการประสานงานความร่วมมือกับทุกฝ่ายจะสามารถเห็นผลเป็นรูปธรรมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สำคัญกองทัพจะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด ทั้งการสกัดกั้นยาเสพติดตามชายแดน รวมไปถึงพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆ นอกจากนี้แล้ว กองทัพจะต้องให้การสนับสนุนการใช้อาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกภายในค่าย ในกระบวนการรักษาบำบัดกลุ่มผู้ติดยาเสพติด และจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูเมื่อได้รับการประสานหรือร้องขอ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช